สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการขยายพันธุ์พืชกันนะคะ การขยายพันธุ์พืชมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีก็คือการขยายพันธุ์โดยอาศัยเพศ กับการขยายพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ การขยายพันธุ์โดยอาศัยเพศก็คือด้วยการใช้อาศัยเพศ ได้แก่การเพาะเมล็ด ส่วนการขยายพันธุ์พืชที่ไม่อาศัยเพศก็คือใช้ส่วนต่างๆของพืชมาทำการขยายพันธุ์ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของการ ตอนกิ่งแบบควั่นกิ่ง นักเรียนไปดูกันนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ ในการตอนกิ่งนะคะ มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็คือมีดนะคะเขาเรียกว่ามีดขยายพันธุ์ ถ้าเราไม่มีมีดขยายพันธุ์เราก็อาจจะเป็นมีดคัตเตอร์ หรือมีดติดตาต่อกิ่งก็ได้ อันที่สองคือถุงพลาสติกขนาด2 คูณ 4 นิ้ว หรือ3 คูณ 5 นิ้ว หรือ6 คูณ 8 นิ้ว อันที่3คือวัสดุหุ้มกิ่งตอนนะคะ อาจจะเป็นกาบมะพร้าว เถ้าแกบหรือขุยมะพร้าว หรือถุงที่เราใส่ขุยมะพร้าวเราเรียกว่าตุ้มตอนก็ได้ อันที่3เชือกมัดวัสดุหุ้มกิ่งตอน ก็คือพวกเชือกฟางนะคะ ที่จะแน่นที่สุด อันที่5ฮอร์โมนเร่งราก อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ เสร็จแล้วนักเรียนมาดูนะคะ ขั้นตอนในการตอนกิ่งขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนการตอนกิ่งแบบควั่น อันที่1เลยคือเลือกกิ่ง เพราะฉะนั้นกิ่งที่นักเรียนจะตอนจะต้องเป็นอายุไม่เกิน1ปีหรืออยู่ในวัยหนุ่มสาว ซึ่งจะออกรากได้ดีกว่ากิ่งที่มีอายุมาก และควรเป็นกิ่งกระโดงหรือกิ่งน้ำค้างที่สมบูรณ์ปราศจากโรคและแมลง เพราะฉะนั้นกิ่งที่นักเรียนจะใช้ตอนต้องเป็นกิ่งสวยๆนะคะ ไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไป มาขั้นตอนที่2เมื่อนักเรียนเลือกกิ่งที่นักเรียนจะตอนได้แล้ว นักเรียนก็มาทำการควั่นกิ่งเป็น2รอยนะคะ รอยล่างกับรอยบน โดยรอยล่างกับรอยบนนั้นห่างกันเท่ากับความยาวของเส้นรอบวง นะคะ ของกิ่ง ขั้นที่3เมื่อนักเรียนควั่นกิ่งล่างกับบนเป็นรอยเสร็จแล้วนักเรียนก็ใช้ มีดนะคะกรีดตั้งแต่รอยข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ให้เป็นเส้นตรง พอกรีดเสร็จปุ๊บก็ไปถึงขั้นตอนที่4นะคะ นักเรียนก็แกะเปลือกที่นักเรียนกรีดเมื่อกี้แกะออกนะคะ พอนักเรียนแกะเปลือกออกเสร็จขั้นตอนที่5นักเรียนใช้มีดขุดเยื่อเจริญอาหาร จากบนลงล่าง วิธีการขูดคือขูดจากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ ไปขั้นตอนที่6นะคะ เราอาจจะทาน้ำยาเร่งรากหรือน้ำฮอร์โมนนะคะ บริเวณรอบรอยกิ่ง แล้วก็แผลด้านบน นะคะ ขั้นที่7อันนี้เราใช้ตุ้มตอนถูกไหมคะถ้านักเรียนไม่ใช้ตุ้มตอนอาจจะใช้เป็นดินแล้วก็กาบมะพร้าวก็ได้ แต่อันนี้ก็คือเป็นขุยมะพร้าวที่เรายัดใส่ในถุงพลาสติก ซึ่งขุยมะพร้าวนั้นน่ะเราต้องทำการแช่น้ำให้มีความชื้น แล้วก็บีบให้พอหมาดๆนะคะ ตุ้มตอนกรีดจากข้างบนลงมาข้างล่าง นะคะเมื่อกรีดเสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนที่8นะคะ นำตุ้มตอนไปหุ้มรอยแผลของกิ่งก็คือที่เราผ่าเมื่อกี้ตามยาวถูกไหมคะแล้วเราก็เอามาวางด้านล่างดัน ให้ขุยมะพร้าวเนี่ยเอาให้กิ่งไปอยู่ตรงกลางนะคะเสร็จแล้วก็มัดหัวท้ายเชือกนะคะลอยบนแผลข้างบนและก็ข้างล่างเป็นอันว่าเสร็จสิ้นของการตอนถูกไหมคะเสร็จแล้วจากนั้นปุ๊บนักเรียนดูว่าเมื่อเรามัดหัวนะคะด้วยเชือกปอให้แน่น ก็ไปถึงขั้นที่10อันนี้เราก็รอแล้วค่ะรอว่า ใช้เวลาประมาณ1เดือนหรือแล้วแต่ว่ากิ่งหรือต้นไม้ที่นักเรียนเลือกนะคะว่ามันจะแตกรากไวหรือแรกช้าเราก็รอให้มันงอกนะคะตรงบริเวณรอยควั่นบนแล้วก็รากเริ่มแก่เพราะฉะนั้นนักเรียนจะดูได้ยังไงว่ารากมันเริ่มแก่ก็ดูตรงรากที่มันออกมานะมันมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลปลายรากมีสีขาวให้มีจำนวนมากพอแล้วนักเรียนจึงตัดกิ่งนั้นนะไปชำหรือไปปลูกนะคะ เห็นไหมขั้น11เราตัดกิ่งไปชำในภาชนะก่อนนะคะอาจจะไปใส่ถังไว้ก่อนเพื่อให้รากมันเจริญเติบโตก่อนแล้วเราค่อยนำไป ลงในแปลงเพาะนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนในการตอนกิ่ง เพราะฉะนั้นภาระงานของนักเรียนนักเรียนก็ต้องไปลองฝึกตอนกิ่งกิ่งอะไรก็ได้กิ่งอะไรก็ได้ที่มันแตกรากไวๆอย่างเช่นกิ่งมะนาวอะไรเงี้ยหรือ ต้นแก้วต้นพุทธหนึ่ง